สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะทุกคน ก่อนอื่นสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลย วันนี้นะเรามีมะละกอนะคะ ปลูกที่บ้านเลยสุก สองลูกนะคะ เป็นคนละสายพันธุ์ทุกคนดู แล้วก็จะมีแตงโมลูกน้อยๆ เดี๋ยวเราจะมาปอกเข้าตู้เย็นไว้กินนะคะ เพราะเราใส่กินอยู่แล้ว ก็คือแบบเนียนมาก ลูกยาวด้วยนะ แล้วก็ส่วนเปลือกมันเราจะไปให้กระต่ายนะคะ ที่บ้านมีกระต่ายสองตัวค่ะ นี่ เม็ดมันเราก็จะเก็บไว้เด้อ นี่เลย เก็บเมล็ดไว้นะคะ ไว้ทำพันธุ์ต่อไป สะดวกตัดแบบนี้ค่ะ นี่เลย หืม เม็ดตัวเมียเยอะนะคะ เนี่ย สีดำเยอะมาก ถ้าเป็นสีออกเทาๆ เนี่ยตัวเนี้ยสีเทาๆ มันจะเป็น เป็นตัวผู้นะคะ เป็นเพศชาย แต่ถ้าเม็ดดำๆแน่นอนคือเป็นตัวเมียแน่นอนค่ะ วิธีการดู แล้วเราก็จะเก็บเมล็ดไว้ อันนี้เป็น บรรยากาศสวนหน้าบ้าน เสียงดังตึ้งนึงตึ้งนึงเข้ามาแล้ว อากาศกำลังดีนะคะ ไม่ร้อนไม่หนาว แต่สองสามวันที่ผ่านมาก็คือ ตื่นเช้ามาคือหนาวมาก นี่ เราจะทำแบบนี้ไว้ เก็บเมล็ดนะคะ เราไปตากแห้งผึ่งแดดไว้นิดนึง เก็บไว้ปลูกกินปีต่อๆไปค่ะ นี่ หวานฉ่ำแน่นอนเดี๋ยว เขี่ยเมล็ดออกก่อน เดี๋ยวจะกินโชว์ ที่จริงที่จริงต้นนี้น่ะ ต้นมะละกอต้นนี้ซื้อมานะมันจะเป็น มันเป็นดำเนินเนาะพันธุ์ดำเนิน แล้วแล้วทีนี้มันเป็นตัวผู้นะทุกคนเอาจริงๆเป็นตัวผู้ อ่ามันเป็นดอกอ่ะ เป็นดอกกระติ่งกระตอยอ่ะ และทีนี้นะก็เลยฉันกินตำเมี่ยงค่ะ ฉันกินตำเมี่ยง ฉันก็เลยไม่กินไม่มีผักกินเมี่ยงค่ะ ตำเมี่ยงตะไคร้ค่ะ ตะไคร้บ้านเรานี่แหละ ฉันก็เลยไปเด็ดยอดมัน เด็ดยอดต้นมะฮุ่งนี่แหละ ฉันก็เลยเด็ดมากินกับตำเมี่ยงค่ะ มันกับฝาดฝาดเนาะฉันก็เด็ดมาเลยค่ะ แล้วทีนี้ก็ก็รดน้ำทุกวันแหละ จ่ายค่าน้ำเดือนละสองร้อยทุกคน รดสวน อืม รดต้นมงต้นไม้ ตอนนั้นยังไม่มีผักไง ตอนนี้ก็ปลูกแล้วผักไฮโดรโปนิก ปลูกในน้ำ พ่อบอกว่าถ้าจะเสียค่าน้ำเยอะขนาดนี้ปลูกผักกินเถอะ ก็เลยหาผักมาปลูก ปลูกให้แบบว่าแกไม่บ่นอะไรประมาณนี้ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเอาเม็ดออกก่อน เดี๋ยวจะกินโชว์ คือแบบฉ่ำมาก ที่จริงตัวนี้มันเป็นเพศผู้นะ ฉันไปเด็ดมัน มันเลยกลัวมันตาย กลัวไม่ได้เจริญพันธุ์อะไรประมาณนี้ มันก็เลยออกลูก นี่ฉันก็เลยเก็บมันไว้ อันนี้เราก็จะไปให้กระต่ายนะคะ สายแล้วยังไม่ให้อาหารกระต่ายอยู่จ้ะ ช่วงนี้ก็แห้งแล้งมาก กระต่ายไม่มีหญ้ากินเลยทุกคน ฉันก็เอากระต่ายมาเลี้ยงได้ปีกว่าแล้วนะ ก็คือปีกว่าๆแล้ว นี่ หืม ดูสีเลยจ้ะ หวานฉ่ำค่ะ ตอนนี้สิบโมงแล้ว ชุดนอนฉ่ำ ชุดนอนฉ่ำมาก อันนี้เป็นผลผลิตที่บ้านปลูกไว้นะคะ ปีหน้า ปีนี้พอแค่นี้แหละชีวิต เดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่ ปีหน้าจะเป็นชาวสวน เดี๋ยวจะปลูกสวนผลไม้ แพลนไว้แล้ว เดี๋ยวหาทุนก่อน ใช่ไหม อืม ปีนี้นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกเจ็ด เนาะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทำงานอยู่ที่กรุงเทพกทม เริ่มหลั่งไหลขึ้นมาแล้ว เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะคะ แต่นี่จะหนีจากบ้านค่ะ หนีจากบ้านเกิด จะไปเที่ยวจังหวัดอื่นแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บเสื้อผ้าไปแล้ว ก็เจอกันอีกทีประมาณ จะกลับมาประมาณวันที่ สามสิบเอ็ด มาเคาน์ดาวน์ที่บ้านนะคะ แล้วก็จะมีการจับฉลาก มาเด้อมาจับฉลาก เดี๋ยวดูบริเวณรอบๆนี่ น้ำตก น้ำตกน้ำพุร้อน อันนี้สวนหน้าบ้านนะคะทุกคน ใครดูมาถึงนี้แล้ว นี่ เอามุมนี้เหรอ มุมนี้เป็นน้ำพุร้อนไม่เอาดีกว่า เอาเฉลียงเฉลียง ต่อต่อยกินอันนี้ไหม กินบอลเนี่ยมะฮุงเนี่ย กินมะฮุงซุกบอ เฮลโลกินไหมลูก เดี๋ยวแม่ปอกให้ ติงติงโทรศัพท์ ไม่ได้ปิดเสียงนะคะ ขออภัยด้วย อร่อยมากนี่ต้นนี่ แม่ฟ้าปลูกนี่แซ่บแท้ เปลือกมันก็เอาไปให้เอา ตัดบ่
บ่ตัด
เอาแห่นกินเบิดนั่นเลย คนอื่นไม่ได้กินแน่นอนค่ะ กินเราสองคนก็คืออร่อยมาก ฉ่ำมาก กินอีกก่อนเด้อ ฉ่ำมากทุกคน มีสองลูกนะคะ พันหนึ่งจะเป็นพันอะไรนะ ไม่รู้แหละ พันพื้นบ้านพื้นเมืองนี่แหละ แม่เอามาปลูก แต่พันดำเนินตัวนี้ฉันมาปลูกค่ะ เถียงสุดฤทธิ์แม่บอกว่า ฉันเอามาปลูก แล้วบอกฉันแบบนี้ บาคอยซื้อค่ะคอยซื้อตลาดนัดพันนามาปลูก เถียงสุดฤทธิ์ เถียงสุดฤทธิ์สุดเดช อืม อร่อยฉ่ำวาว
ช้ำๆเลย
อันนี้มันให้อัดสิบนาที เนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ปอกมะละกอกินก็ปาไปแล้วเจ็ดนาทีค่ะ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว แตงโมก็คือเหลือเป็นลูกยังไม่ปอกค่ะ คลิปนี้นะคะ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้ากันทุกคน ขอให้มีความสุขเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ ปังปังปัง เดี๋ยวเราจะเข้าดาวอย่างสนุกสนาน ปีหกแปดเราต้องปังต้องเลิศ ต้องปังเท่านั้นไม่ปังไม่ได้ เพื่อความอยู่รอด กินเยอะไม่ได้นะ มันเป็นยาระบาย เราจะยิ่งเดินทางอยู่ เอาอีกไหม โจ้กินแตงโมไหมล่ะ มันแตงโมลูกหนึ่ง ถ้าไม่กินมะละกอ ลูกชายนะคะ เซโร่ พ่อคนอีสานแม่คนอีสาน เบาเล้าเบาทองค่ะ ฉันไม่ได้สอนนะ มันพูดกับโทรศัพท์เองค่ะ ไม่ได้กระแดะแต่อย่างใด เขาอยากทำอะไรก็เรื่องของเขา ใช่ไหม เราเป็น เราเป็นผู้ให้กำเนิด อืม เลี้ยงดู อันนั้นมันชีวิตเขา โตขึ้นมาเขาจะเลือกเองค่ะ เราไม่มีสิทธิ์ไปก้าวก่ายชีวิตเขา ตัวเขา ความปังใส่ฟิลเตอร์ฉ่ำกวางน้อยเรเดีย ว่าเป็นงัวแม่ลูก <laughs> ฉันเห็นแคปชั่นหนึ่ง ใส่เป็นกวางแซนโตแซนตี้ <laughs> ว่าเป็นงัวแม่ลูกอ่อน ฉาบ เห็นไหม สีเล็บรับความปัง สีฟ้า ฉันชื่อฟ้า ฉันก็ต้องแบบทำเล็บสีฟ้าน้ำทะเลลึก ดำลงไปประมาณพันเมตรกว่าจะเจอ แล้วก็มีดงมีดาวด้วย ฉ่ำมาก คลิปนี้ไม่มีอะไรนะคะ จะหมดเวลาแล้ว ไปแล้วนะทุกคน มาทักทายสวัสดีปีใหม่ค่ะ เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะ รวมถึงตัวฉันเอง เจอกันอีกทีสิ้นปีค่ะ อยู่แบบจอยๆแบบนี้แหละ ใช้ชีวิตมาทั้งปีแล้วเก่งมากแล้วนะทุกคน ไม่ต้องน้อยใจถึงเราจะไม่มีอะไร เราก็ยังมีชีวิตอยู่ อย่าลืมขอบคุณตัวเองในทุกๆวันนะคะ ที่เรามีชีวิตอยู่มาถึงทุกวันนี้ได้ ปีนี้ สามร้อยหกสิบหก วันค่ะ เราอยู่ถึงวันสุดท้ายแล้วก็ถือว่าเก่งสุดๆ ไปแล้ว สิบ นาทีจ้า สิบ นาทีแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า